สวัสดีค่ะทุกคนสำหรับวันนี้ก็จะมาแนะนำวิธีการเปิดเสียงไมโครโฟนนะคะสำหรับเพื่อนๆที่เจอปัญหาการเปิดใช้ไมโครโฟนไม่ได้นะคะ ตัวอย่างนี้เราจะใช้เป็นในส่วนของ Google Meet นะคะสำหรับเพื่อนๆที่ใช้เรียนออนไลน์อยู่นะคะ ปัญหาที่เจอก็จะประมาณนี้นะคะ สมมติว่าเรากดเปิดไมโครโฟนนะคะ สักพักไมโครโฟนจะปิดให้โดยอัตโนมัตินะคะ นี่คือปัญหาที่หลายคนพบเจอเวลาที่จะทำการสอนออนไลน์หรือจัดประชุมนะคะ คือไม่สามารถใช้ไมโครโฟนได้นะคะ เนี่ยกดเปิดแล้วมันก็ปิดนะคะ คราวนี้เดี๋ยวเรามาดูวิธีการแก้ปัญหานะ ให้เพื่อนๆนะคะ ให้เรา มองไปที่ไอคอนตัวลำโพงนะคะ มุมล่างขวามือให้ทำการคลิกขวาค่ะ เสร็จแล้วเลือกไปที่ เปิดการตั้งค่าเสียงนะคะ คลิกเลยค่ะ มันก็จะเข้ามาหน้าตั้งค่าตรงนี้นะคะ ให้เรา เลือกไปที่ การตั้งค่าความเป็นส่วนตัวไมโครโฟนนะคะ คลิกเข้าไปแล้วมาเปิดใช้งานตรงนี้ เปิดนะคะ เสร็จแล้วก็เลื่อนลงมาดูข้างล่างว่าตัวโปรแกรมต่างๆนะคะ ฟังก์ชันต่างๆของเครื่องคอมพิวเตอร์ของเราเปิดใช้งานทุกตัวหรือยังนะคะ ถ้ามีตัวไหนปิดอยู่เพื่อนๆก็เปิดใช้งานได้นะคะ เพื่อให้มันสามารถใช้ได้ปกติ ก็แค่นี้นะคะ แล้วลองกลับไปดูที่หน้า Google Chrome ของเราว่าสามารถเปิดไมค์ได้หรือยังนะคะ กด refresh ไปก่อนนะ โอเค ไมโครโฟนเชื่อมต่อแล้วนะคะ ตอนนี้ก็สามารถเข้าประชุมนะคะ ได้แล้วไหนลองปิดเปิดดูซิได้ไหมอันนี้เราปิดอยู่นะสมมติว่าเราเปิดปุ๊บ โอเคได้แล้วนะคะ มันจะไม่ปิดอัตโนมัตินะ เพื่อนๆลองไปทำตามกันดูนะคะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย